สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวโรงเรียนของเราเองนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์โรงเรียนของเราแล้วก็ประสบการณ์ที่เราอยู่โรงเรียนนะคะ โอเคอีก คือโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเอกชน ก็ไม่อนุญาตไว้ผมยาวแต่เราก็แอบไว้ผมยาว เอ้ยเดี๋ยวเราต้องขออภัยในไม่อดกล้องเลยนะคะพอดีหน้าสดค่ะ คือเรียนอะไรโรงเรียนเอกชนไม่อนุญาตไว้ผมยาวแล้วก็ห้องน้ำก็อืม เออมันก็สกปรกพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะห้องผู้ชายนะ คือเราอยู่ชั้นป สี่ แล้วก็จะพักหลัง บางครั้งพักหลังป หก ด้วยนะคะ คือว่าอาหารก็จะเป็นโรงเรียนทำให้เลยนะคะ มันไม่อร่อยนะคะ อร่อยก็บางวันบางมื้อ แล้วคือที่เราก็ชอบทำแบบเกี่ยวกับผักด้วยอะ แล้วก็มันไม่อร่อยอะ ไม่กินผักค่ะ แล้วมันก็มีผักดอง แต่ว่าเราไม่กินผักดองนะคะ เป็นผักกาดดองก็ไม่อยากกินนะคะ คือนี่ไม่กินผักกาดดองไปอยู่อนุบาลนะคะ มันเปรี้ยวมาก ไม่อร่อยเลย ก็เลยไม่กิน แล้วก็อันนี้จะเป็นประสบการณ์ต่อไปคือชั้นเรียนของเราเอง ชั้นเรียนเราอยู่ป สี่ อยู่ชั้นบน ชั้นสาม แล้วก็สูง แล้วก็ต้องขึ้นบันไดแบบสี่ชั้นเนาะ เออขึ้นไปสี่ชั้นนะคะ แล้วก็ขึ้นไปก็จะแบบ เออ มัน มันไม่ มันไม่สวย ไม่สบายอ่ะ มันเก่า ก็เมื่อก่อนโรงเรียนจะเป็นไม้ค่ะ แต่อันนี้มันเป็นแบบปูนเป็นอิฐเนาะ เออ แล้วก็เราอ่ะจะเป็นครูที่โหดมาก แล้วก็ตีด้วยนะ ก็ตีเจ็บนะคะ ตีเบาๆเนาะ คือแบบเจ็บอะทุกคน โอเค แล้วก็ประสบการณ์ต่อไปก็คือประสบการณ์อนุบาล อนุบาลเนี่ย ตอนนั้นเราเพิ่งเข้ามาอยู่อนุบาลหนึ่ง คือคุณครูก็ใจดีนะ แต่ตอนนั้นมีครูชั้นป หก เขามาสอนปอนุบาลหนึ่ง แล้วก็เขาโหดมาก ก็เขาตี เขาเจ็บด้วย แล้วก็ตอนตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จเขาก็ให้นอนแปรงฟันอาบน้ำ ไม่ต้องอาบน้ำสิ แปรงฟันนอนนะคะ อืม แล้วก็แปรงฟันนอนแล้วก็ตอนนั้นนอนไม่หลับ แล้วก็เพื่อนเราก็ไม่หลับเลยนะคะ ก็เลยมาเล่นกัน คือเอาของเล่นเนี่ยมาเล่น นะคะ แล้วก็ ครูมาพอดีไง ก็เราก็เก็บของเล่นแต่เก็บไม่ทัน ก็เลยโดนครูตี ครูถามว่า จะให้ตีสามทีหรือว่าสี่ทีหรือว่าห้าที เราบอกว่าเออสามทีมันน้อย ก็เลยเอาสามที แล้วทุกคนก็ตกลงเอาสามทีหมด แล้วก็ปรากฏว่าสามทีนั่นคือสี่ทีนะคะ คือแบบเจ็บมากก็ตีไม้หวานคือแบบอือหือ อร่อยมากเลยทุกคน ก็คือแบบมันเจ็บอะเออเนาะ โอเคแล้วก็ประสบการณ์ต่อไปนะคะ ประสบการณ์ต่อไปเป็นประสบการณ์ในแบบทั่วไปนะคะ คือโรงเรียนเนี่ยไม่อนุญาตให้ออกไปซื้อนมข้างนอกโรงเรียนที่มันมีร้านแต่ว่ามีเพื่อนเราเนี่ยมันอยากมันไปซื้อเป็นผู้ชายเนาะเราเห็นเนาะ ไม่ได้เป็นตัวเรานะ แล้วมันก็ออกไปซื้อ แล้วครูเนี่ยก็ทำโทษเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราก็เออหัวเราะอะไรว่าเราตีเออแล้วก็เรียกเพื่อนนั้นอะมันด้วยความที่ ด้วยความที่มันอะเป็นผู้ชายใช่ไหมมันก็ เตะเราแบบเจ็บมันดาเออเนาะ แล้วก็ประสบการณ์ต่อไปนะคะ เป็นเพื่อน ชั้นป .สี่ คือมันชื่อว่าไม่ใช่กลัวชื่อกลัวมันเห็นนะ โอเคแล้วมันตอนนั้นอะเรานั่งอยู่หลังมันคือว่าแบบเขาแบบเรียงโต๊ะเป็นแถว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 ใช่ไหมคือซึ่งเราอะนั่งหลังมัน เพราะครูให้นั่งหลังนั้นใช่ไหมเราก็เลยนั่ง แล้วพอสักพักอยู่ดีๆแล้วนั่งอยู่กับเพื่อนเราเฉยๆแบบ นั่งเฉยๆอะทุกคน นั่งเฉยๆแบบนั่งนิ่งนั่งคุยกันเลยเนี่ยแล้วเพื่อนตัวนั้นมันตัวเล็กไหมมันนึกว่าแบบเด็กมันไม่เยอะแต่มันก็ดื้อนะร้ายเพื่อนแบบอือหือ แต่ตอนเรานั่งอยู่มันก็มาตีหลังเราดังปุ๊บ ก็ตีหลังเพื่อนด้วยเพื่อนก็เจ็บนี่แล้วก็เจ็บอะแล้วเราก็เดี๋ยวไปบอกครูเพราะว่าถ้าบอกครูเราจะเตะ แต่เรากลัวเออไม่กล้าเนาะ เพราะกลัวเออ แล้วนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่าประสบการณ์ที่โรงเรียน